อ่ะ พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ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 นี่ไปดูอควาแมนมา
เป็นไงพี่
น้ำท่วม
มันได้ ข้อคิดข้อหนึ่ง ก็
ที่มันวิ่งเร็วๆใช่ไหมเอาความแมนเนี่ย
เหรอ
ใช่
นั่นมันแฟลชแมน
อ๋อโอเค
<laughs> อันนี้คืออยู่ในน้ำ
โอเคโอเค
อุ้ยผมสยายตลอดเรื่องเลย
อย่างงี้ไหม
อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวคิดก่อนดิมันเอาเรื่องอะไรมาวะ
อยู่ในน้ำเหมือนกันไง
เหรอ อ่า
เนมอ
เออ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 
<laughs> เออแสดงว่าช่วงนี้เยอะ
อืม ตีกันตีกันยุ่งมาหมดแล้วเรื่องที่กำลังจะเล่าให้ฟังก็คือ
เออ
ฝ่ายตัวร้ายแล้วกัน
สนุกไหมก่อน โอเค
ฝ่ายตัวร้ายนะลุง เขาจะมีอาวุธชนิดหนึ่งที่ทำจาก วิทยาศาสตร์ มันชื่ออะไร sonic เนี่ย
อ่า
คือเสียง ultrasonic หรืออะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
ที่เรามองไม่เห็นแต่พอเวลาที่มันยิงแล้วปล่อยไปปุ๊บเนี่ย ฝ่ายศัตรูจะแบบ
ปวดหูเลย
เออ ขนาดอาควาแมนเนี่ยคือ จริงๆแล้วเกือบจะเป็นเท่ากับซูเปอร์แมนที่อยู่ในน้ำแล้วนะ
เก่ง ครับ
โอ้ไม่ว่าจะอะไรนะโอ้โห
สู้ได้หมด
โอ้โหพลังล้นเหลือพอกำลังจะมาถึงแล้วโดนไอ้
ซูเปอร์โซนิก
supersonic อะไรเนี่ย เหมือนโดนระเบิดอะ
คลื่นเสียงมหา
เหมือน เหมือน
คลื่นเสียง
กาฬ
เหมือนเหมือนเจอแล้วจุดตายไปเองอ่ะ
คลื่นเสียง เออ คือใครก็สู้ไอ้ คลื่นเสียงเนี้ยไม่ได้
เออ
ทีเนี้ยมันจะต้องมีวิธีแก้
ใช่
ทีเนี้ยต้องมีวิธีแก้เหมือนฮวงจุ้ยเลยมี
ยาดำยาดำ
มียาดำมียาดำ เขาก็เลยคิดได้ว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะสยบด้วยคลื่นเสียงธรรมชาติ พอ เหตุการณ์ที่มันกำลังจะคับขันเอาละไอ้สัตว์ฝ่ายตัวร้ายกำลังจะยิง supersonic ปั๊บ
ไปเรียกโลมามาเลย
มากันทั้งมหาสมุทรแล้วเราก็ไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าโลมามีเสียง
เออ
ทีเนี้ยโลมาก็ ร้องไง
เออ
ไม่ได้ยินเลย
คือมันเป็นเสียง supersonic ไงพี่ตัวที่หูเราไม่ได้ยิน
อ๋อ
ใช่แต่สมมติอาตัดภาพมานะสมมติตัดภาพว่าถ้าหูเราได้ยินนะมันจะต้องเป็นเสียงที่ดังกว่าไอ้เสียง supersonic นี้กว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อกี้คือปลาโลมาอย่างนี้ใช่ไหม เอาตัดเสียงว้าวอย่างนี้เลยแล้วลองร้องหลายๆตัวเดี๋ยวมาดิ
เออ
ว้าว
<laughs>
เจ็บคออ่ะเอ้
เออดีดีต้องไปหาหมอที่คุณหมิงแล้วเออ
เออ
ดีดีดีเข้าใจเข้าใจสรุปสู้ได้เพราะว่าปลาโลมาเป็นพระเอก
อ่า
เนี่ยเป็นเพื่อนพระเอกเลยปลาโลมาเนี่ย
วันนี้ที่จะมา
ซุปเปอร์โซนิก
แล้วจะสื่อว่า
จะสื่อว่า ไปถึงเรื่องฮวงจุ้ยในบ้าน
โอเค
อ่า
เวลาที่ คุณจะต้องตกแต่งบ้าน
ครับ
อ่า
ด้วย
ซูเปอร์โซนิก
ที่มันเป็น ตู้ที่เลี้ยงปลา
อ่า
อ่า
คุณคิดว่าปลาเขาคุยกันรู้เรื่องด้วยเสียง supersonic ป่ะ
ใช่
เออ มีตู้
อ่า
มีเลี้ยงปลา
ครับ
ไม่ว่าหรอก
อ่าฮะ
แต่ถ้ามีตู้
อ่า
แล้วไม่มีปลา
อ่า
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำหรือปล่อยให้มันเป็นแบบนี้
ไม่มีน้ำหรือไม่มีน้ำ
เออ
จะมีเสียง supersonic ไหม
ก็ไม่มี
มี
อ่ะให้ลุงดูมีตู้นี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อยให้แตงเอาไปให้ FC ดูมีตู้นี้
อ่า
กับอีกตู้หนึ่ง นี่ โหเยอะเยอะ
เยอะด้วยดิ
เนี่ย ที่เราไปเจอมา
อืม
เป็นไง มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะให้ FC ดูเอาตู้นี้ก่อน ตู้เนี้ยไม่มีปลาแต่เป็น โต๊ะ
อ่า ใช่
อ่ะ ลุงคะใช้ได้ไหมคะเผื่อจะมี supersonic ที่จะสามารถเอาไว้แบบว่าสื่อสารกับ โลมาได้
คือจริงๆแล้วคำว่าตู้ปลา ก็เป็นรูปลักษณ์ของตู้ปลา
อ่ะฮะ
ตรงๆอ่ะ
เออ
คุณไม่ต้องไปแบบก็เรียกนะไปจินตนาการว่า
ตู้ปลาคือโต๊ะอาหาร
ฉันจะเลี้ยงปลาเป็นอย่างอื่น
อ่า
อย่างที่เห็นในรูปนี้มันคือว่าเป็นโต๊ะอาหาร
ครับ
ก็คือหมายความว่า แทนที่จะเป็นโต๊ะอาหารแบบธรรมดาท่านก็ไป ดีไซน์ว่ามีกระจกล้อม ข้างบน top โต๊ะก็เป็นกระจกอีกแผ่นหนึ่งลงไปเพื่อให้เห็นปลา
กินข้าวไปดูปลาไป
ว่ายว่ายวนว่ายวน
อ่า
อ่าอ่า
ว่ายวน อันนี้ไม่ได้ เพราะความเสียหายคือมันเป็นรูปลักษณ์ของโต๊ะถ้าเกิดคุณเอาโต๊ะไปใช้งาน
อืม
อย่างเช่นมาทานอาหาร
อือฮึ
ก็ปรากฏว่าเป็นโต๊ะลอยๆเพราะมันเป็นทำด้วยแผ่นกระจกนึกออกไหม
โอ้ เปราะบางและว่างเปล่า
อ่า ใช่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเท่ากับการรับประทานอาหารของคุณแต่ละมื้อเนี่ยไม่ส่งผลสนับสนุนให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลย
ค่ะ อ๋อเพราะว่าโต๊ะอาหารก็คือเคล็ด
ใช่
แห่งความมั่งคั่งอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ เพราะว่าโต๊ะอาหารก็คือเป็นหนึ่งในห้าตอ
ค่ะ
ในทางฮวงจุ้ย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น อย่าได้ที่ได้ดัดแปลง
อืม
ทำ คือในบ้านเนี่ยมันมีข้อห้ามเยอะแหละแต่ถ้าคุณบอกว่านี่จะไปตั้งตามร้านได้ไหม บางคนคิดอยากไปตั้งตามร้าน
อ่า เพราะไม่อยากทิ้ง
ไม่อยากทิ้ง
อ่า
คือคุณอยากไปตั้งตามร้านอาหารเนี่ยจริงๆนะ เราก็ไม่อยากแนะนำหรอก
มันก็เป็นจุดรั่วไหล
มันก็เป็นจุดรั่วไหลของท่าน
อืม ค่ะ
แต่บางท่านอาจจะเสียดายแต่
อ่า
คำตอบที่อาจารย์คือไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้
ต้องไม่มี อ่า
คำตอบที่อาจารย์ได้เห็นเนี่ยโต๊ะตัวนี้ท่านจะบอกห้ามใช้
ค่ะ อืม
ครับ
เพราะมันส่งผลเสียมากกว่าผลดี
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็สำคัญคือ คำว่าตู้ปลาเนี่ย
อืม
ต้องมีปลา
อ่ะคุณแตงมาอีกรูปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวยกให้
ตู้ปลานี่ต้องมีปลา
ตู้ปลาต้อง
คือคุณบอกว่าตู้ปลาแล้วไม่มีปลาเนี่ยไม่ได้มันสื่อไม่ได้
ครับ อ่า
อืม
มันสื่อไม่ได้ นะแล้วก็ถ้าตู้ปลาไม่มีน้ำอีกทีนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย
อ่า
นะครับหมายถึงอาการสูญเสียแล้ว
อ่าอันนี้ อืม
นะฮะ
อันนี้
รั่วไหลแล้ว แต่อันนี้เนี่ยตู้ปลานี่ปรากฏว่า
มีฟองน้ำ
น่าจะเป็น antique
เอาความมันจ้ะ
อันนี้น่าจะแบบ
แอนจี้
antique
เอออ่ะ
ก็คือปรากฏว่าปลาไม่อยู่แล้ว
อะไร
บายฟอสซิล
ปลากลายเป็นฟอสซิลไปเรียบร้อยที่คุณแตงบอก
สีทองด้วยนะ
นะแล้วก็ปรากฏว่าน้ำนี่นิ่งสงบจนกระทั่งแบบ ไม่เคลื่อนไหว
อืม
มีอะไรตะไคร้
นะ
อ่าโอเค
เมื่อกี้ลุงบอกว่าอะไรนะแอนติกใช่
เป็น antique ไปแล้ว
ใต้ทะเลมันคือฟองน้ำเออ
ฟองน้ำฟอสซิลไปแล้ว ปลารู้สึกว่าจะเป็นอย่างที่คุณแตงบอกกลายเป็นฟอสซิลไปเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
นะเพราะฉะนั้นการมีตู้ปลาแล้วเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นความเสียหายทางการเงิน
ค่ะ
ของเจ้าบ้านเอง
อืม
คือยังไงอ่ะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยผลเสียเวลาเกิดเนี่ยเกิดเจ้าบ้านเป็นอันดับหนึ่ง
อือหือ
คนทั่วๆไปหรือคนภายในบ้านเนี่ยรองลงมา
ค่ะ
เจ้าบ้านชายเสร็จก็เป็นภรรยาเจ้าบ้านหญิงก็ถึงมาเป็นลูกไล่ลำดับมาอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้น ผลเสียเนี่ยเกิดกับทุกท่าน
อืม
แต่ความมากน้อยคือเจ้าบ้านรับไปก่อน เพราะเวลาท่านมีตู้ปลาถ้าท่านมั่นใจว่าท่านดูแลได้เป็นอย่างดี ท่านก็ควรจะมีไว้เลี้ยงปลาให้ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าฉันอยากทำแบบเขาเรียกอะไรนะตามแฟชั่น เห็นเพื่อนมีแล้วฉันอยากมีแต่ฉันไม่มีเวลาเลี้ยงดูฉันแบบ ขอให้มีแค่ช่วงแรกเดือนแรกก่อน แนะนำว่าอย่าเลี้ยง
อืม
เพราะว่ามันส่งผลเสียที่รุนแรงต่อท่านเห็นไหม การที่มีตู้ปลาแล้วท่านไม่ใส่ใจ ว่าให้มีปลาหรือเปลี่ยนน้ำให้สะอาดเนี่ย มันส่งผลกระทบทางการเงินของท่านอย่าง มากมาก
ท่านอาจารย์บอกว่ารู้เลยว่าบ้านนี้มีเงินหรือไม่มีเงินฝืดเคืองแค่ไหนเพียงแค่เหลือบไปมองเห็นตู้ปลา
ครับ ครับใช่
อืม
แค่น้ำเสีย การเงินเสียหาย
ค่ะ
ไม่มีน้ำ ก็เสียหาย
อืม
น้ำลดลงจาก ปริมาณน้ำนี่ลดลงจากระดับเดิมที่เราเคยทำไว้แต่แรกก็เสียหาย
อืม
มีตู้ปลาไม่มีปลาก็เสียหาย
ค่ะ
สรุปว่า
เสียหมด
ถ้าท่านไม่ดูแลให้เป็นอย่างดี
ยา
อย่าตั้งตู้ปลาในบ้านอันนี้ผมขอย้ำเลยว่าอย่าตั้งตู้ปลาในบ้าน
อืม ค่ะ เออ
เพราะการตั้งตู้ปลานี่ต้องมีความใส่ใจ
ครับ
ฝาอะไรวะน่ะชมพู
พอสมควร นะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึง
ตัวดูด
อืม
ลิปสติก
ลิปสติกอ่ะก็ถ้ามีแล้วไม่ใช้เอาออกอย่าเสียดาย
ใช่จะเสียดาย
บริจาค
ครับ
อะไรก็ไปไม่ต้องไปดัดแปลง
ได้
นะคะ อ่ะปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจเต๋าหมวกดำ
แห่ง ฮวงจุ้ย
ของท่านอาจารย์หมา
อ่าฮะ
อันนี้ฉบับใหม่แล้วเหรอครับ
ในบางครั้ง
ใหม่กิ๊กเลย
อืม
อืม
ความคิดที่เฉียบคม
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เจ้าของความคิดนั้นถูกบาดได้ ดังนั้น จึงควรระวัง นี่ไงเรื่องโต๊ะตู้ปลานี่ไง
อ๋ออ๋อ
คิดบรรเจิดไงอาจารย์บอกให้โอ้ยทำตู้ปลา
ก็ วันเจิด อืม
ตู้ปลาฉันก็เลย
ตู้บ้าง
ทำตรงนี้เลย กินข้าวด้วยอะไรอย่างนั้น
คุณลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดคุณมี แล้วตั้งแต่มันเสียหาย แล้วตั้งแต่ตอนที่คุณเริ่มต้น
ครับ
มันมีข้อแตกต่างกันยังไงในชีวิตคุณ
อ่า
คุณก็จะรู้แผนที่ชีวิตของคุณที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่
อ่ะ
เพราะบางครั้งบางทีอย่างที่บ้านเนี่ยสมมุติอาจารย์บอกให้เลี้ยงปลาในตำแหน่งนี้
ค่ะ
เขาก็เลยแบบคิดไอเดียบรรเจิดทำเป็นโต๊ะเลยเผื่อวางของ
อืม ค่ะ
แต่อาจารย์บอกไม่โอเคอ้าวกลายว่าสิ่งที่อาจารย์ให้ทำดีๆกลายว่ากลับตาลปัตร
เออ ค่ะ อือฮึ
กลายเป็นผลเสียต่อตัวเอง
ค่ะ
นะครับ จงระวังความคิดนั้นไว้
อืม
อืม
คมจริงๆ
อืม
อ่ะ เออวันนี้วันที่28 28แล้วนับถอยหลังตูมตูมตูมไปแล้ว
ตึมตึม คุณแตงบอกหน่อยคุณแตงบอกหน่อย
ครับ
เชิญชวน
เชิญชวนนะครับใครที่
เชื่อ
กำลังคิด อยู่ว่า จะไหว้ครูวันไหน รีบๆเลยเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับถึงวันที่31ธันวานี้เท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ไซส์ไหนเนี่ยที่ลุงถืออยู่เนี่ย
ไซส์ L
เสื้อนี้ก็เช่นกัน
อ๋อ ค่ะ
เสื้อเนี่ยไม่ได้มีจนถึงงานนะครับ
เออไปซื้อหน้างานไม่ได้นะ
มีแค่ ไม่มีพวก pre-order ฉะนั้นท่านต้องบอกไซส์บอกเบอร์บอกอะไรไว้ให้กับห้องเคล็ดจะได้สั่งไว้นะครับจบแค่วันที่31ธันวาเช่นกัน
ค่ะ อืม
นะครับ LINE ID พี่นัท NAT
A T
167895
อืม
NAT 167895นะครับ
อืม
ก็รีบๆมาลงทะเบียนกับพี่นัทซะ
พอเที่ยงคืน31ปุ๊บเครื่
ลุงก็จะไปจุดพลุ
ใช่
องมันทำสัญญาณปิดเองอัตโนมัติ
ใช่
ลุงตั้งไว้เลยค่ะ ดับเครื่อง
ดับเครื่องมันดับเองโดย
อ๋
ใช
อัตโนมัติ
่
อเพราะฉะนั้นอย่าให้พลาดนะคะเราเป็นศิษย์มีครูก็ไปพบกันในวันไหว้ครู
ครับ
สำหรับวันนี้เรา3คน3ภาษาลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ดีครับ
ะ